วันนี้มาพบกับพระบ้านพระเครื่องหนูดีอีกแล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามและรับชมกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกันกับ EP ที่ 21 แล้วนะคะ ค่ะวันนี้มีพระนำมาแบ่งปันทั้งหมด 23 รายการนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจแจ้งเลขเบอร์องค์ได้เลยนะคะ ว่าสนใจองค์ที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 081 ค่ะ 493 9166 นะคะ หรือแอด LINE ID มาเพื่อสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ LINE ID noodee92 นะคะ หรือว่าแอดจากเบอร์โทรได้เลยนะคะ ที่ให้ไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาชมองค์แรกกันเลยเนาะ องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะ เป็นปู่ทวดนะคะ ปี 05 นะคะ องค์ที่หนึ่งปี 05 หลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหน้านะคะ นี่จะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ องค์ที่หนึ่งนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะมีปีบอกเป็น 05 นะคะ ด้านข้างค่ะ ก้นค่ะ นี่องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะ ต่อไปองค์ที่สองกันนะคะ องค์ที่สองจะเป็นกะลาแกะนะคะ องค์ที่สองกะลาแกะค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ องค์ที่สองนะคะ ต่อไปเรามาชมองค์ที่3กันเลยนะคะ องค์ที่3ค่ะ องค์ที่3จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นของวัดเกตค่ะ ด้านหน้านะคะ ทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ พูดคุยกันได้นะคะ ทักมา สอบถามราคาคุยกันได้นะคะพี่ๆ ค่ะ องค์นี้องค์ที่3นะคะ ต่อไปองค์ที่4ค่ะ องค์ที่4นะคะ จะเป็นสัตวรรษนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ใส่กรอบแบบนี้เลยนะ องค์ที่5โทษทีค่ะ องค์ที่4นะคะ ต่อไปเรามาชมองค์ที่5กันนะคะ องค์ที่5จะเป็นเหรียญชินราชนะคะ ใส่กรอบเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์ที่5นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่6ค่ะ องค์ที่6จะเป็นพระยืนนะคะ องค์ที่6พระยืนค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะ องค์ที่6นะคะ ต่อไป องค์ที่7ค่ะ องค์ที่7จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ใส่กรอบแบบนี้เลยนะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้องค์ที่7นะคะ ต่อไปองค์ที่8กันนะคะ องค์ที่8จะเป็นหลวงปู่เผือกนะคะ องค์ที่8นะคะ องค์ประมาณเท่านี้นะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่เผือกนะคะ องค์ที่8นะคะ ต่อไปองค์ที่9ค่ะ องค์ที่9นะคะ จะเป็นเหรียญพระพุทธนะคะ พระพุทธวิริยากรนะคะ พระพุทธวิริยากรนะคะ องค์ที่9ค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ปี2458นะคะ ด้านข้างนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะสนใจนะคะ อย่าลืมโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 081 ค่ะ 493 9166 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ ID เพื่อมา สอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แอดมาจากเบอร์โทรได้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไป องค์ที่10นะคะ เหนื่อย องค์ที่10ค่ะ องค์ที่10จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ใส่กรอบแบบนี้เลยนะคะ มีห่วงมาพร้อมค่ะ แบบนี้เลย ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ องค์ที่10นะคะ ต่อไปองค์ที่11นะคะ 11จะเป็นเหรียญวัดหลักสี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ปี2469นะคะ องค์ที่14นะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ ต่อไปองค์ที่12กันนะคะ12จะเป็นปั๊มพ่อเงินนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ก้นค่ะ องค์นี้องค์ที่12นะคะ ต่อไปองค์ที่13นะคะ13จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ13หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลังเตารีดค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ก้นนะคะ พี่ๆท่านไหนถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ พี่ๆที่เบอร์ 081 ค่ะ 4939166 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ ID เพื่อมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรได้เลยค่ะ หรือว่าแอดมาจาก noodee92 ได้เลยนะคะ ค่ะต่อไปองค์ที่14กันนะคะ14 14จะเป็นสิงห์นะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ องค์ที่14ต่อไปองค์ที่15นะคะ15ค่ะ จะเป็นตะกรุดนะคะ15จะเป็นตะกรุดทองคำค่ะ ของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ สวยนะคะตะกรุด ตรงนี้อันนี้เป็นรายการที่15นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ16จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่17ค่ะ17จะเป็นพระทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ของหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆ ด้านหน้านะคะ ไฟมันสะท้อน ด้านหลังค่ะ โอ้ยจะหลุดมา ด้านข้างนะคะ องค์ที่17นะคะ ต่อไปองค์ที่18นะคะ18นะคะ สักครู่นะคะ18นะคะ มันเบอร์ค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ18จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ กล้องมัน ไปกดโดนโฟกัสมันก็เลยไม่เป็นปกติ ต่อไปองค์ที่19นะคะ19ค่ะ19จะเป็นหลวงปู่โตะนะคะเป็นพระประจำวันนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ19นะคะ องค์ที่19ค่ะ ต่อไปองค์ที่20นะคะ องค์ที่20ค่ะ20จะเป็นพระนางพญานะคะ แต่ไปกดโดนมันไม่ปกติเลย พระนางพญาค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ องค์นี้องค์ที่20นะคะ พระนางพญาค่ะ ต่อไปนะคะองค์ที่21นะคะ21ค่ะ21จะเป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ จะเป็นด้านหน้านะคะ เริ่มกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะองค์ที่21นะคะ ต่อไปองค์ที่22นะคะ22จะเป็นพระโสธรนะคะ พระโสธรนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้องค์ที่22นะคะ พระโสธรนะคะ ค่ะ ต่อไปองค์ที่23นะคะ องค์สุดท้ายแล้วนะคะ องค์ที่23ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ปี2484นะคะ ด้านข้างนะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่23แล้วนะคะ ครบแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็นำพระมาแบ่งปันครบกันแล้วนะคะ มันจะมีช่วงท้ายๆมันจะมีกล้องเบลอๆหน่อยเพราะว่าหนูไปกดโดนกล้องมันไปปรับอะไรโดนมันก็ไม่รู้มันก็เลยเบลอๆนิดนึงนะคะ ลางๆนิดนึงนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะสนใจอย่าลืม บอกเลขมาได้เลยนะคะ สนใจองค์ไหนองค์ที่เท่าไหร่ นะคะ สามารถโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 081 ค่ะ 493 9166 ได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์ ID เพื่อมาสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แอดไลน์มาจากเบอร์โทรก็ได้ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมีพระ23รายการนะคะ มีเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านที่ติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป EP ต่อไปนะคะ ค่ะ EP ที่ 21 ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะแล้วก็อย่าลืม ทักมาสอบถามได้นะคะ เรื่องราคาสามารถคุยกันได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ